สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉัน ชานิกา สุโพชัย ในหัวข้อข่าวเตือนไวรัสซิก้าระบาดหนัก เดือนเดียวพุ่ง สองร้อยหกสิบหก ราย หญิงตั้งครรภ์เสี่ยงลูกพิการศีรษะเล็กจากสมองไม่เติบโต กรมควบคุมโรคเตือนประชาชน ระบุว่าช่วงนี้เป็นระยะการระบาดของโรคไข้เลือดออก เนื่องจากน้ำฝนไปตกค้างอยู่ตามภาชนะที่อาจมีไข่ยุงลายที่เป็นพาหะนำโรค แนะนำให้รีบกำจัดภาชนะที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ เพื่อลดการเสี่ยงของโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคติดต่อเชื้อไวรัสซิก้า ที่ทำให้ทารกในท้องพิการ โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์ธเรศ กรักษนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค เผยว่า ในช่วงนี้เป็นฤดูฝน มีฝนตกเกือบทุกวัน ทำให้น้ำฝนที่ตกลงมา ไปตกค้างอยู่ตามภาชนะต่างๆ และมียุงไปวางไข่ในภาชนะเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลให้ยุงลายที่เป็นพาหะนำโรคต่างๆ เช่น โรคไข้เลือดออก โรคปวดข้อยุงลาย และโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า ที่เคยระบาดในหลายๆประเทศ รวมทั้งประเทศไทยอยู่ในระยะหนึ่ง กลับมาอีกครั้ง ซึ่งใน สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา มีการรายงานผู้ป่วยมาแล้วกว่า ยี่สิบสี่ จังหวัด พบผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าแล้ว สองร้อยหกสิบหก ราย พบผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นที่จังหวัดจันทบุรี สามสิบเจ็ด ราย และเพชรบูรณ์ ยี่สิบสาม ราย ทั้งนี้หากผู้ติดเชื้อไวรัสซิก้าเป็นหญิงตั้งครรภ์จะส่งผลเสียต่อทารกในครรภ์และทำให้ทารกมีศีรษะเล็กจากสมองไม่เติบโต เกิดความพิการแต่กำเนิด และพัฒนาการล่าช้า บางรายอาจมีภาวะแทรกระหว่างตั้งครรภ์เช่น แท้ง ดังนั้นหญิงตั้งครรภ์ที่มีอาการไข้ ออกผื่น ตาแดง ปวดข้อ ให้สงสัยว่าเกิดจากการติดเชื้อไวรัสซิก้า และรีบพบแพทย์ เพื่อการตรวจวินิจฉัยโรคทันทีนายแพทย์ธเรศกล่าวต่ออีกว่า วิธีที่ดีที่สุดของการป้องกันโรคติดเชื้อจากยุงลายทั้งสามโรคนี้คือ ป้องกันอย่าให้ถูกยุงลายกัด โดยการลดประชากรยุงลายนั้น คนในชุมชนต้องจัดการสิ่งแวดล้อมไม่ให้ยุงลายมีการวางไข่ หากพบภาชนะที่มีน้ำขัง ให้รีบกำจัดเททิ้ง เพราะหากปล่อยไว้เกิน เจ็ดถึงสิบ วัน ลูกน้ำเหล่านั้นจะกลายเป็นยุงวัยเต็มตัว มากัดผู้คนได้ นอกจากนี้ยังมีวิธีการป้องกันไม่ให้ยุงเกิดอีกหลายวิธีเช่น นอนในมุ้ง จุดหรือทายากันยุง ติดตั้งมุ้งลวดกันยุงเข้าบ้าน รวมทั้งปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรคคือ สาม เก็บป้องกัน สาม โรค ได้แก่ หนึ่ง เก็บบ้าน ทำให้ปลอดโปร่ง ไม่ให้ยุงลายเกาะพัก สอง เก็บขยะ เศษภาชนะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย สาม เก็บน้ำ ปิดภาชนะให้มิดชิด เพื่อไม่ให้ยุงลายลงไปวางไข่ หรือปล่อยให้ปลากินยุงลาย สาม เก็บน้ำ ปิดภาชนะให้มิดชิด เพื่อไม่ให้ยุงลายลงไปวางไข่ หรือปล่อยปลากินลูกน้ำเป็นวิธีหนึ่งที่ดี ซึ่งสามเก็บที่กล่าวมาจะสามารถป้องกันได้ทั้งสามโรคคือ โรคไข้เลือดออก โรคไข้ปวดข้อยุงลาย และโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง สำหรับวันนี้ชานิกาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ